งานชุดพิเศษที่เราได้รับความเมตตาอย่างสูงจากพระอาจารย์ คอลเลคชันแรกได้เสร็จออกมาแล้วครับจำได้ไหมครับที่ผมนั่งออกแบบไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ งานเซตนี้อยู่ในคอลเลคชันพิเศษของพวกเราครับ ที่ผมออกแบบไว้เมื่อประมาณสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วครับ เสร็จมา 4 ชิ้นครับ ชิ้นนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นเพชรพญานาค สีแดง ซึ่งผมได้ใส่เป็นตัวเรือนเป็น pink gold ฉลุลายพันตำลึงเข้าไปนะครับ ใส่เพชรเข้าไปที่ก้านทั้งสองด้านครับ ถือว่างดงามมากแล้วก็เป็นสีแดง พลอยเนี่ยสอบถามรายละเอียดกับคุณนวรัตน์ได้เลยนะครับ เพราะว่าพลอยล็อตนี้เป็นพลอยล็อตพิเศษที่พระอาจารย์เมตตาให้คุณนวรัตน์มาครับ อันนี้เป็นชิ้นแรกครับที่เสร็จออกมาครับ สีแดงสวยมากๆเลยครับ ผลงานในคอลเลกชันนี้อีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่ 2 จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีออกเป็นบุษราคัมบุตรน้ำโขงเลยครับ เป็นเพชรพญานาคที่มีที่มาที่ไปที่พวกเราซาบซึ้งมากๆครับ ด้านข้างผมใส่เพชรเหลี่ยมลูกโลกเข้าไปนะครับ ตัวเรือนเป็น pink gold นะครับ ตัวสีของเขาเห็นไหมครับ เป็นสีน้ำโขง โอ้โห ถือว่างามมากๆ ประวัติการได้มานี่ถือว่าล้ำลึกต้องส่วนตัวครับ อันนี้ต้องคุยกับคุณนวรัตน์เป็นการส่วนตัว เพราะว่าพระอาจารย์เมตตามอบให้กับคุณนวรัตน์มาครับ นี่คืองานที่ผมออกแบบไว้ชิ้นที่ 2 ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห บุตรน้ำโขงเลยครับ งานชิ้นนี้จะเป็นจี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่ 3 ในคอลเลกชันนี้ของเรานะครับ เป็นคอลเลกชันที่คอลเลกชันแรกเป็นคอลเลกชันพิเศษ เนื่องในวาระพิเศษจริงๆครับ ด้านบนผมบูชาทำด้วยดอกบัวประดับเพชรนะครับ ล้อมกรอบด้านข้างด้วยลวดลายร้อยล้านของเรา ตรงกลางเป็นเพชรพญานาคที่พระอาจารย์ท่านเมตตาให้คุณนวรัตน์มานะครับ รายละเอียดถามคุณนวรัตน์ได้เลยนะครับ สีออกจะเป็นสีกลีบบัวนะครับ สีชมพูหวานๆถือว่างดงามแล้วก็ชมความสูงของพลอยเห็นไหมครับ มองด้านข้างสวยมากครับ ด้านหลังนี่ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นงานที่พวกเราได้รับความเมตตาอย่างสูงเลยครับ ชิ้นงานชิ้นพิเศษในคอลเลกชันนี้ที่เสร็จออกมาชิ้นที่ 4 นะครับ เป็นเพชรพญานาคที่ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อย่างสูงนะครับ ท่านพระอาจารย์เมตตาให้กับคุณนวรัตน์มานะครับ รายละเอียดสอบถามคุณนวรัตน์ได้เลยนะครับ ด้านบนผมดีไซน์เป็นดอกบัวประดับเพชร เช่นเดียวกันกับด้านข้างเป็นลายร้อยล้านพันตำลึง เม็ดนี้สีออกเป็นสี ออกเป็นเหลืองมะนาวนะครับ ออกเป็นเลมอนนะครับ ออกเป็นเลมอนเหลือง ออกเป็นเลมอนเลมอนหน่อยเนาะ ถือว่ามีความพิเศษในตัวครับ เห็นไหมครับ เหลืองเลมอนเลมอน งดงามมากๆ งานเซตนี้นี่ ถือว่าได้รับเมตตาอย่างสูง จากพระอาจารย์เลยครับ สอบถามพวกเราได้ที่ LINE @maithong99 นะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ สวัสดีครับ น้อมกราบสำนึกในความเมตตาที่พระอาจารย์มีให้กับพวกเราเสมอมาครับ กราบขอบพระคุณครับ